สวัสดีท่านคณะกรรมการและผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสุวรรณมาน อัฐวุฒิชัย อาจารย์ประจำคณะบริหารธุรกิจและศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาตากนะคะ ขอนำเสนอโครงการพัฒนาเครื่องกลั่นน้ำมันเชื้อเพลิงจากขยะพลาสติก ของวิสาหกิจชุมชนบ้านปางซ่าน ตำบลด่านแม่ละเมา อำเภอแม่สอด จังหวัดตากค่ะ พื้นที่ทำการอยู่ที่บ้านปางซ่านหมู่สองนะคะ ตำบลด่านแม่ละเมา อำเภอแม่สอด จังหวัดตากค่ะ สมาชิกกลุ่มมีจำนวนทั้งหมด สิบห้า คนนะคะ โดยมีนายสุริยาวรดีเป็น ประธานกลุ่มค่ะ สินค้าของกลุ่มได้แก่นะคะ กล้วยตาก กล้วยตากพลังงานแสงอาทิตย์ ข้าวเกรียบสมุนไพรนะคะ แล้วก็ก้อน ก้อนเชื้อเห็ดนางฟ้าภูฐานนะคะ ในกระบวนการผลิตนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือขยะพลาสติกจากเห็ดนาง จากก้อนเชื้อเห็ดค่ะ เนื่องมาจากว่าในการที่จะจัดจำหน่ายนะคะ ในการที่จะจัดจำหน่ายก็จะ แกะถุงพลาสติกออกก่อนนะคะ แล้วเอาถุงพลาสติกใหม่หุ้มเพื่อที่จะส่งให้กับลูกค้า จึงเกิดขยะนะคะ สองถึงสามพัน ใบ ขยะจากพลาสติกเนี่ยค่ะ สองถึงสามพัน ใบต่อเดือนนะคะ ทำให้นายสุริยาวรดีนะคะ เกิดแนวคิดว่า เออ ถ้าหากว่าเราเอาขยะเหล่านี้เข้ามาผลิตนะคะ เข้ามาผลิตหรือกลั่นเป็นน้ำมันนะคะ แล้วอีกประกอบกับนะคะ ประกอบกับขยะที่อยู่ในครัวเรือน เช่นถุงพลาสติก ถุงแกง ถุงก๊อบแก๊ป ขวดน้ำ ขวดพลาสติก ขวดน้ำอัดลมนะคะ นอกจากในครัวเรือนแล้วก็ยังอยู่ในชุมชนที่ถูก ทิ้งขว้างนะคะ ตามหัวไร่ปลายนา ก็เลยจัดสร้างเครื่องขึ้นมานะคะ เครื่องกลั่นแล้วก็ทดลองนะคะ ทดลองเครื่องกลั่นเหล่านี้ขึ้นมา แต่ก็ยังไม่ประสบผลสำเร็จด้วยพื้นฐานของนายสุริยามีความรู้ทางด้านช่างเชื่อม แต่ว่าไม่มีความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ อาศัยครูพักลักจำดูจาก YouTube แล้วก็ค้นข้อมูลจาก Google แต่ก็ไม่สำเร็จนะคะ ไม่สำเร็จนะคะ จึงมาขอความอนุเคราะห์จากมหาวิทยาลัยนะคะ เพื่อที่จะจัด จัดปรับปรุงเครื่องกลั่นนี้ขึ้นมานะคะ แล้วถ้าหากว่าสำเร็จก็จะต่อยอดขึ้นเป็นธุรกิจของกลุ่ม เพื่อที่จะรับซื้อขยะแล้วก็เอาเข้ามา สู่กระบวนการกลั่นแล้วก็เป็นน้ำมันแล้วเอาน้ำมันเหล่านี้ค่ะ ไปขายให้กับชุมชนอีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อช่วยลดต้นทุนในการทำเกษตรนะคะ น้ำมันเหล่านี้จะเอาไปใช้ในภาคการเกษตรเช่นใส่เครื่องตัดหญ้าอีแต๊กอีแตนนะคะ ก็ช่วยช่วยชาวบ้านลดต้นทุนเหล่านั้นได้ จากสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ จากสิ่งที่เกิดขึ้นก็เลยเป็นที่มาของโครงการนะคะ ของโครงการนี้ โดยวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและการบริหารจัดการ รวมถึงพัฒนาอุปกรณ์โดยผ่านกิจกรรมหลักๆ สอง กิจกรรมนะคะ โดยทั้งสองกิจกรรมเนี่ย จะมีอาจารย์ ทางด้านเคมีนะคะ และอาจารย์ทางด้านวิศวะอุตสาหการอยู่เป็นทีมงานหลักที่จะช่วยนะคะ โดยนะคะเราก็จะให้ความรู้นะคะ ให้ความรู้ในเรื่องของพลาสติก ขยะพลาสติก การกลั่นนะคะ แล้วก็ด้านด้านบริหารธุรกิจของธุรกิจรับซื้อ และทำการออกแบบนะคะ ทางการออกแบบ เครื่องใหม่ปรับปรุงนะคะ อุปกรณ์เพื่อให้ถูกต้องทางหลักทางหลักการวิศวะ ทางหลักการวิศวะนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความปลอดภัยนะคะ แล้วไม่ไม่ปล่อยมลพิษออกจากการกลั่นด้วยนะคะ แล้วรวมถึงไปดูงานเพื่อสร้างแรงบันดาลใจและเกิดการเรียนรู้จากสิ่งที่เห็นจริงนะคะ จากวิสาหกิจชุมชนที่เขาสำเร็จแล้วนะคะ จากสิ่งที่ได้นะคะ จากสิ่งที่ทำก็คือในหนึ่งปีในปีที่หนึ่ง ส่วนปีที่สองเราจะผลักดันให้เกิดธุรกิจนะคะ ธนาคารขยะขึ้นมาเพื่อที่จะแก้ปัญหา supply chain ต้นน้ำก็คือในเรื่องของวัตถุดิบขยะวัตถุดิบพลาสติกที่จะเข้ามาป้อนในกระบวนการผลิตนะคะ ถ้าด้วยเห็นว่าขยะจากในชุมชน ก็คงไม่เพียงพอ ก็จะต้องมีการรับซื้อนะคะจากชุมชนภายนอก นั่นคือจะเป็นธุรกิจขึ้นมา แล้วก็นะคะก็จะทำการ ปรับปรุงเครื่องนะคะเพื่อให้ผลิตได้จำนวนมากขึ้นนะคะ เพื่อให้มันสามารถผลิตตามมาตรฐานและผลิตจำนวนตามที่ตลาดต้องการ และปีที่สามก็จะสร้างศูนย์การเรียนรู้นะคะ เรื่องการกลั่นน้ำมันเชื้อเพลิงจากขยะพลาสติกขึ้นมานะคะ ผลกระทบที่ได้จากในแง่ของเศรษฐกิจก็คือรายได้ที่เพิ่มขึ้นนะคะ รายได้ที่เพิ่มขึ้นจากการขายน้ำมัน และการการแลกเปลี่ยนขยะนะคะ ผลกระทบทางด้านสังคมจะก่อให้เกิดอาชีพใหม่สองอาชีพนะคะ นั่นคืออาชีพซื้อขายขยะและอาชีพซื้อขายน้ำมันจากการกลั่นน้ำมันนะคะกับผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมนะคะ ก็คือช่วยลดปริมาณขยะเข้าสู่สังคมนะคะ แล้วก็ลดปริมาณขยะทางด้านของพลาสติกลงนะคะ อันนี้จะจากภาพจากสไลด์สุดท้ายจะเป็น บี เอ็ม ซี ของธุรกิจการกำจัดขยะแล้วก็การผลิตน้ำมันจากขยะพลาสติกค่ะ หวังว่าโครงการนี้จะได้รับโอกาสจากคณะกรรมการทุกท่านนะคะ ฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ